มาก ใช้คำว่า มับก็ให้อ่า
มาขนาดนี้เรา เราอย่าไปมองมัน เพราะเรามองมัน
อ้วนตีนขมับแม่ง
ยังไม่รู้ ไม่รู้ เขาไม่รู้ไม่รู้ ต้องถามแพทย์อยู่นะ
เล่นไหนเล่นไหน And action.
สวัสดีค่ะ
And action.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเจ๊
กล่อง speed and action.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการเอามา
And action.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเจดับ เจดับ มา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 
ถ่ายมันจบสักทีเอาไอ้คลิปเดียวอยู่นี่
เอาเลย
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ ดิฉันเจดับชมกชกนะคะ วันนี้อยู่ในรายการครัวนรก วันนี้เราจะมีเมนูอะไรก็มารอชมกันนะคะ รับรองว่าที่ไหนของประเทศไทยก็ไม่เคยทำนะคะผม เดี๋ยวเจ๊จะพาไปทำนะคะ
อะไรนะคะผม
ครับผมคืออะไร
เอาไปเอาไปเอาไป
ครับผมคือ
เอาไปเอาไป
And action.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเจ๊จ่าดับนะคะ อยู่ในรายการแหวกแนวครัวนรกอ่า ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าครัวนรกนี้คือรายการอะไรคือรายการอะไร แต่บอกเลยค่ะว่าเป็นรายการทำรายการทำอาหารค่ะ ซึ่งว่าทำไมถึงจะต้องชื่อรายการครัวนรกนะคะทำอาหารอะไรที่อยู่รอบข้างเราใส่ใส่แม่งให้หมดเลยค่ะได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปนะคะ แล้วเราค่อยมาวัดกันตอนทำเสร็จอีกทีหนึ่งค่ะ อ่า ทุกคนอยากรู้แล้วนะคะว่าวันนี้เจ๊จะทำเมนูอะไร บอกเลยค่ะว่าที่ไหนของประเทศไทยก็ไม่มีใครเคยทำนะคะ วันนี้คือเมนู กะเพราไก่ใส่อาหารหมาค่ะตบมือเลยค่ะ แต่วันนี้เจ๊มีเพื่อนของเจ๊คนหนึ่งที่อยากให้เขามาชิมอาหารที่เจ๊ทำค่ะ ขอเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว อาหารอะไร
ผัดกะเพราไก่ใส่อาหารหมา
โอ้ยเหี้ยใครกินอ่ะ
นึ่งไงคะ
แม่เชฟมันต้องชิมก่อนเว้ยมันต้องชิมก่อนเรากินเนี่ย
อ่า ได้
มึงเคยทำไหมถามจริง
คิดว่าเคยไหมคะ
กะเพรากะเพราไก่อะไรนะ
ใส่อาหารหมา
เออไอ้เหี้ย
มีอะไรก็ได้ก็ใส่ใส่แม่งเลย
อ๋อคือรายการเนี่ยคือ คือคิดรายได้คือในครัวเนี่ยมีอะไรก็คือใส่ไปก่อนเลยแต่ว่ามีเมนูว่าตั้งต้นว่าต้องเป็นกะเพราแต่กะเพราอะไรไม่รู้
ใช่ ใช่ค่ะ อ่า บาง อ่าใช่
อ๋อ
บางทีเจอแมงสาบเดินอยู่จับใส่แม่งเลย
อ๋อนะครับก็คุณผู้ชมถ้าดูพวกแตกก็กดสกิปข้ามไปแล้วกันนะตั้งใจถึงก็ดูต่อไป
อ่า จ้า จ้า
กันเออ เริ่มเริ่มเลยไหมยังไอ้เหี้ยเดี๋ยววันนี้มีวิกมีวิกด้วยเนี่ย
จ้า เอายัง นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าก็เอาวิกมาใส่บ้างไอ้สัตว์จะได้ไม่เหงาไงมึงเด่นอยู่คนเดียวเลยไอ้เหี้ย
ได้ ค่ะ จัดไป
เดี๋ยวผู้หญิงไอ้เหี้ย
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เออ
แต่ก่อนอื่นเลย ขอเชิญทุกคนดู วัตถุดิบของกะเพรานะคะ
หนึ่งสองสาม
แทน อุ้ยเหี้ย
ใจ
ตกใจหมดเลย
เอากูใส่ก็อยากใส่บ้าง
ได้ค่ะ
อยากเท่บ้างไอ้เหี้ยอันนี้คือ
แต่ไงก็สู้เจ๊ไม่ได้หรอก
โอ้กินขาดไอ้เหี้ย
เจ๊ทีเด็ดค่ะ
กินขาดที่สุดในสามโลกแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ค่ะ
โลกมนุษย์สวรรค์นรกมึงอะ
ถูกต้องค่ะเหมือนก็แปลกูเหมือนกันค่ะ
อันนี้คืออะไร
นี่ อันนี้คือวัตถุดิบของการทำกะเพราไก่
โอ้มีแค่นี้
ใช่ค่ะเอาแค่นี้ก็พอแล้วค่ะแค่นี้ก็แสบดากแล้วค่ะบอกก่อนเลย
มีบ้างมีมีกะเพรานะครับแล้วก็นี่อะไร
กะเพรา มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อ่าเอ็นไก่นะคะ
อ๋อเอ็นไก่ใช่ไหมอันนี้
ใช่แล้วก็เป็นพริกแกงอ่า
พริกแกงอันนี้อะไร
ถั่วสามสามเอ่อถั่วสามกษัตริย์ค่ะ
หยิบได้อยากหยิบแล้วได้ก็เอามาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ใส่แม่งหมดเลยค่ะ
อะไรเกี่ยวอะไรเนี่ย
อันนี้มะม่วงครับเพิ่มความเปรี้ยวอ่า
เปรี้ยวไม่พอ
ได้ค่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เลยขาดไม่ได้
ทำไมทำไม่ได้
ปาปริก้า
กะเพรามันพ่อมึงใส่ปาปริก้าเลยเนี่ย
เอาก็มันอยู่ข้างหน้าใส่แม่งเลยค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ
อ่า
หนึ่งครับ พัมพลัมพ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 ั
กวนตีนขมับแม่ง
ม
เมนูเด็ดเลยนะครับ
พัมพลัมพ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 ัม
เวลาแปดนาฬิกาประเทศไทยลมทุย
แทนแทน
อะไร
อาหารหมาค่ะ เจ๊เจ๊เชื่อว่าเรากินอาหารหมาแล้วเจ๊ว่าคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่าเดิมนะแต่ต้นรายการนะครับว่าที่ใดที่หนึ่งในในประเทศไทยไม่เคยมีใครทำแน่นอนค่ะ
อ่า คงไม่มีแล้ว
นี่คือรายการแรกของเราไง
เอากูถามนี่กูถามตรงใครก็จะทำไอ้เหี้ยเอาอาหารหมามาใส่กะเพราเนี่ย
กูนี่แหละค่ะรายการแหวกแนวเนี่ยค่ะ
อ่า
อ่า
สุดอยู่แล้วก็พี่พี่น้องคนไหนครับถ้าอยากทำตามก็เอาไปทำดูนะครับ
ค่ะแต่ถ้าไม่กลัวถ้าไม่กลัวขี้แตกก็ทำเลยนะคะ
อาจจะอร่อย อ่า เริ่มเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะมาเริ่มเลยขั้นตอนแรกหั่นมะเขือเทศค่ะ
อ่ะเริ่มเลยเออโอเค เอ้ยเยี่ยมนเกิดทำหั่นหั่นด้วยไหมเนี่ย
ครัวนรกจะหั่นยังไงก็ได้ค่ะ
อ๋อมันเสรีอยู่แล้ว
ใช่
จะทำอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ เตะปากมึงการรายการยังได้เลยค่ะ
ผมเก่งเหลือเกิน แล้วไอ้ไอ้เหี้ยมะเขือมันหั่นขึ้นเลยอะ
ก็เรื่องของกู กูทำค่ะ
อันนี้มันจะของรายการแล้วแก่นกาว
ใช่
ขาสั่นขึ้นเยอะแล้วมึงอะ
เอาละค่ะตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะ
พร้อมเหรอแค่นี้พร้อมเหรอ
อ่า
เริ่มได้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จุดไฟ
อ๋อ
เดินมากูไม่ได้บอกมันมา
เอาไง
มากูก็
เอาเลยค่ะอ่าขั้นตอนแรกใส่น้ำมันนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว ทำใส่น้ำมันอ่ะใส่เยอะป่ะ
แล้วแต่กูอะค่ะครัวนรกค่ะแล้วแต่กู
อ๋อใส่ก็ได้
กูใส่หมกขวดก็ได้อะค่ะ
เอาเลยเดี๋ยว
อ่า
กูจะทำอาหารตอนเย็นด้วย
มึงทำเองไหมคะ
เอาใส่เลยเลย เคยทำมาก่อนไหม
เคยทำมาก่อนไหม
อืม
แก๊สเบาๆหน่อยอ้วน
เคยค่ะ
เออ
เพิ่ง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 เคยวันนี้แหละค่ะ
ลน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลนเนี่ย
เอาเผ็ดมากไหมคะ
หมูแดงออกมาลูก
ก็แล้วแต่มึงอ่ะ
อะไรเนี่ย
แล้วเดี๋ยวฉันนะคะ
เออ
ได้ค่ะ
กูเป็นคนชิมอ่ะไอ้เหี้ยทำไม่เป็น ถ้ามึงเปิดร้านขายนะกูคนนึงจะไม่เข้าไอ้เหี้ยของร้านมึง
เคยดูไหมคะส้มตำโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะแล้วนี่ของเราผัดกะเพราโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
โจ๊ะ อ๋อ ใส่ปะรีบใส่ปะ
อ่านี่ค่ะ จะกินหมดไหมคะ
มาอันนี้พอหน่อยๆแล้วกัน มันก็หน่อยไปไอ้เหี้ย เออโอเคพอพอพอเออนั่นแหละนั่นแหละ นะครับท่านผู้ชมคนไหนครับที่ดูคลิปอยู่อยากเอ้ยอยากลองทำตามอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำอย่าทำตามนะครับ ทำตามเลย
ดูเจ๊ทำอย่างเดียวก็พอค่ะ
ไม่รู้ผมทำอย่างเดียวก็พอ
อ่าทีนี้ก็หั่นไอ้นี่ไม้ให้ฉันค่ะ
เอาไว้โรยหน้า
อ๋อนี่เหรอ
อืม
อ๋อวันนี้ผมเป็นลูกมืออีกเช่นเคยครับ
ได้
ให้ทุกคน
แล้วก็ที่เหลือก็จะเอาโรย
เอ๊ะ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 
จะโรยหน้าค่ะ
วันเก็บ
นี่ก็จะเป็น อะไรนะ อะไร
มะม่วงดอง
ใส่มะม่วงดองอ่ะโอเคครับเอาใส่มะม่วงดองปะล่ะเออ
อ่า เร็วเลยค่ะกระทะกูจะไหม้ค่ะ
แดงออกมามันสูง
เอาปาปริก้ามาใส่ค่ะ
ไม่ได้อยู่ใต้โต๊ะเขาไม่ได้แล้วออกมา
เอา เนี่ย
เอาอีก
เราใส่แบบยุโรปยุโรปวันนี้การใส่แบบ
ที่เหลือก็จะโรยหน้านะคะ
เออเฮียกะเพราเสร็จแล้วพี่ก้า
เอาหัว
นี่ครับนี่ครับน้ำมาเสิร์ฟเจ๊
อ่านี่ค่ะ
ระหว่างเจ๊ทำอาหารร้อนๆไง
เราต้องโรยนะคะ
ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูก่อนว่ามันได้เปล่า
แต่น้ำนี้เราใส่เยอะไม่ไม่ไม่ได้นะ
ทำไมใส่ไม่ได้
เปลือง
อ่า อะไรงั้น อะไรงั้น ก็อันนี้น้ำน้ำปานะนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห เราต้องคลุกให้มันเข้ากันนะคะ ดูค่ะ โอ้ย โอ้ยกู ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กินเหี้ยอะไรอาหารมงอาหารหมาเลยเนี่ย
อันนี้กับอาหารหมานะคะ เอาเลยค่ะ วันนี้เมนูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ กะเพราไก่ใส่อาหารหมา
อ่าเหี้ยคนนรกไอสัตว์
อ่า อันนี้คือ อาสาสมัครผู้ร่วมชะตากรรมกับเจนะคะ
อ่ะ กูเอากูสารมาเอามึงแดกมาเลยอ่ะมึงแดกมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ค่ะ ก่อนแรกเราต้องคลุกนะคะ
อ๋อ
คลุกก่อนค่ะ
อ๋อคลุกคลุกให้ให้มันเข้ากันใช่ไหม
อ่าใส่อาหารหมาเพิ่มอีกนิดนิดนึง
อันนี้เหนื่อย
อ่า
พอแล้วมั้ง
ใส่เลยค่ะ อ่าพอมึงใส่เป็นกำเลยนะพอมึงเนี่ย
อีกคน
ฉุนมากเลยค่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ถึงกะเพราถึงมือมึงเนี่ย
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวหาตอนเลย
ไอ้นี่ไอ้ไอ้อะไรไอ้มะเขือเทศ
มะเขือเทศ อ่าทำยังไงค่ะ นะคะ อาหารหมาเยอะกว่า
มันเป็นไงลองกิน
กินแล้วเผื่อคนจะได้ขึ้น
ตอนคืนมันโอ้ เมียถามเป็นอะไรเนี่ย เป็นไง
เขากินได้ไหม กินได้
เออ
เคี้ยวง่าย เคี้ยวง่ายกว่าที่เรากิน อี พี นู้น
อ๋อก็ดีกว่าอีกนู้น
ใช่
เออ ถั่วมีนี่ด้วยไอ้
อืม
มีอาหารหมาเนี่ย เอาละ กู
อ่ะ
บอกบอกแม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้
โรยให้ครับ อ่า ข้าวคุณนะครับ
รอบหน้ากูไม่เป็นแล้วไอ้เหี้ยให้แจ็คก็เป็นแทน นี่นะฮะ
อืม
ก็จะในนี้ก็จะมีไอ้ อะไรนะไอ้ มะม่วง
ม่วงถั่ว
อ่ะถั่ว
อาหารหมาแล้วก็เอ็นไก่
อ่าครบเซต มา
มาก
ใช้คำว่า มับก็ให้
อ่า กินง่ายอร่อย แต่ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้นะคะ เทให้หมาแดก นะเคี้ยวเคี้ยวง่ายไหม
คือง่าย
อืม
กินง่ายคือเหมือนผัดกะเพราแหละแต่มีความฉุนของ
อืม อาหารหมาเฉย
อาหมาอยู่ แล้วก็มีถั่วของไงที่อ่ะ
อืม
มันก็ดีขึ้นนะเออ อาหารหมามันกลับมาเกลือ
เป็นไงครับ อย่าบอกนะว่ามึงจะ อ้วกอีกแล้ว มาขนาดนี้ก็ ชัดแล้วค่ะ เรากินข้าวเราต้องกินน้ำต่อ อ่า เราอย่าไปมองมัน ถ้าเรามองมันปุ๊บ เราก็จะพุ่งตามนะคะ เรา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 ต้องกั้นใจให้ได้มากที่สุดที่สุดโดยที่ ไม่ต้องไปมอง ฟังแต่เสียงพอ จะอ้วกหรือที่แตกช่างมันค่ะ แต่ตรงนี้ รู้สึกว่า เริ่มจะเคี้ยวยากเริ่มกลืนยากเพราะว่า เราเคี้ยวมันนานถ้าเรารีบเคี้ยวรีบรีบกลืนเนี่ย ยังไงก็กินได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
โอเคผมจะได้
ก็ถือว่ารสชาติอยู่ในหมวดของกะเพรา ก็กะเพรา
ก็สมชื่อรายการนะ
ใช่ก็ครัวนรกก็คือมันก็คือ
แหวกแนว ครัวนรก
นี่คือกะเพรา ธรรมดาแหละแต่เราแค่ใส่วัตถุดิบอะไรอย่างอื่นเพิ่ม
อ่า
เฉยๆค่ะ หลักๆอะไรก็อาหารหมาแหละค่ะ ถือว่า ผ่านไหม
กูไม่ผ่านอ่ะกูไม่เอาอ่ะ
อ่ากูคนนึงก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ
ผ่านเหี้ยอะไรสัตว์
ทำนี่ทำทีเดียวพอ
ใครใครจะไปทำแดกกูถามจริงอ่ะดูดิไอ้เหี้ยแค่ชื่อกูไม่กินเลยสัตว์
ทำอย่างเดียวเลย พอ อ่ะ โอเคค่ะท่านเจ๊ ขอปิดรายการเลยนะคะ เอ่อเดี๋ยวเราใหม่ โอเคค่ะ เจ๊ขอปิดรายการก่อนเลยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์ ว่าอยากให้พวกเราทำคลิปแบบไหน คอนเทนต์แบบไหนนะคะ
พูดไม่รู้เรื่องขยันพูดก็ด้วยไอ้เหี้ย
พวกเรา พวกเราชอบอ่านคอมเมนต์ค่ะ
โอเค สุดท้ายนี้ครับเอ๋เมนูเนี่ยผมก็บอกฝากน้องๆพี่น้องๆด้วยนะครับว่าอย่าไปทำตามเลยดูพวกผมทำดีกว่านะครับอันไหนดีก็เอาไปไปใช้อันไหนไม่ดีก็อย่าไปเอาเราก็เป็นเด็กวัยรุ่นเกรียนๆ
อย่าเลย ครับ อ่าใช่ ใช่ ใช่
เอ่อกลุ่มหนึ่งนะครับผม
อ่าก็ ก็ไม่ไม่ไม่ได้อยากมีชื่อเสียงอะแต่ก็อยากดังอะ
อ่า นี
นี่
เป็นไงไอ้สัตว์ไอ้ชอบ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 ไม่เอา
เย็ดเด้อ ตบแม่งเลยนะ
โอเคครับสุดท้ายนี้เราสองคนขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในปีหน้าจะมีอะไรมาทำให้ดูอีกอะไรเงี้ยเออจะมีอะไรเกรียนๆให้ดูอีกครับผมเสาร์นี้เราคน
อ่า
ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
นานเท่าไรที่ไม่ได้พบเจอ นานเท่าไรที่ไม่ได้พบเธอ ฉันยังอยู่ตรงนี้รอเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะอยู่กับเขาที่ไหน นานเท่าไรที่ไม่ได้ยืนข้างเธอ นานเท่าไรที่ไม่ได้กุมมือเธอ ใจฉันแตกสลายเมื่อเขายืนอยู่ข้าง